ครับสวัสดีครับพบกับอัยการจิระประวัติอีกนะครับ ผมจะมาพูดกรณีเปลี่ยนตัวคนกระทำความผิดนะครับกขคขับ นั่งรถมาด้วยกันนะครับโดยนายกเป็นคนขับนะครับขอคอเป็นคนโดยสารนะครับปรากฏว่ารถประสบอุบัติเหตุนะครับนายขอถึงแก่ความตายนายขอได้รับบาดเจ็บนะครับ นายกกับนายค จึงมาตกลงกันว่า จะเปลี่ยนตัวผู้กระทำความผิดโดยเอานายขอคนตายเนี่ยมาเป็นคนขับส่วนนายก กับนายคนี่ก็เป็นคนโดยสาร การกระทำดังกล่าวนี้นะครับในส่วนของนายกนี่นะครับมันการกระทำเพื่อช่วยตัวเอง นะครับจึงไม่มีความผิดฐาน เพื่อช่วยผู้อื่นที่ต้องหาว่ากระทำความผิดหรือ ต้องหาว่ากระทำความผิดหรือได้กระทำความผิดนะครับเพื่อไม่ให้ต้องรับโทษเพราะเป็นการช่วยตัวเองนะครับแต่ส่วนของนายคเนี่ยที่ต้องการช่วยนายกเนี่ย นะครับ โดยการช่วยปกปิดข้อความจริงนะครับมีการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหานะครับในส่วนของนายคนี่จะมีความผิดฐาน เพื่อช่วยผู้อื่น นะครับที่กระทำความผิดหรือได้กระทำความผิดที่ไม่ใช่ความผิดลหุโทษ คือความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้แก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดถึงแก่ความตายหรือได้รับอันตรายหรืออันตรายสาหัสเนี่ยไม่ใช่ความผิดลหุโทษนะครับ การกระทำดังกล่าวนี้เพื่อไม่ให้ต้องรับโทษ นะครับหรือช่วยด้วยประการอื่นใดเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมนะครับเพราะไปบอกว่า คนตายเนี่ยเป็นคนขับนะครับส่วนคนขับเนี่ยเป็นคนโดยสารนะครับก็จะมีความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของ ในคอเนี่ยนะครับการกระทำดังกล่าวนี้หากมีการ ทำให้เกิดความเสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียที่ทำให้สูญหายทำให้รับประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิดแล้วเนี่ย ในส่วนของนายคอนี่ก็อาจจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 184 นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง ทำให้เสียหายทำลายทำเอาไปเสียทำให้สูญหายทำให้รับประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานนะครับแต่ส่วนของนายกนี่ไม่มีความผิดฐานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 184 นะครับเพราะ เป็นการกระทำเพื่อช่วยตัวเองไม่ใช่เพื่อช่วยผู้อื่นนะครับจึงไม่มีความผิด ในกรณีดังกล่าวนะครับหากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะครับ มาแล้วก็ไปแจ้งเหตุว่า นายขอเนี่ยนะครับเป็นคนขับ นะครับก็จะถือมีความผิดฐานว่าแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 นะครับเมื่อพนักงานสอบสวนมาสอบปากคำก็ยืนยันว่านายขอคือคนตายเป็นคนขับนะครับก็จะมีความผิดฐาน แจ้งให้เจ้าพนักงาน ผู้มีหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสาร ราชการนะครับในส่วนของนายขอจะมีความผิดตรงนี้ นะครับ เคยมีกรณีนะครับว่าคือขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับแล้วมอเตอร์ไซค์คว่ำ นะครับ คนซ้อนตายคนขับได้รับบาดเจ็บก็มีการเปลี่ยนตัวเอา เอาคนซ้อนเนี่ยมาเป็นคนขับคนขับมาเป็นคนซ้อน นะครับ เรื่องมันเกิดว่า มันมาแดงขึ้นยังไงครับเพราะมีการตกลงเรื่องค่าเสียหายการตกลงเรื่องค่าเสียหายครั้งแรกได้ระบุนะครับว่า ใครเป็นคนขับใครเป็นคนซ้อน พนักงานสอบสวนได้ลงมือชื่อไว้บิดา ของคนตายก็ได้ลงมือชื่อไว้ด้วยนะครับผู้ต้องหาได้ลงมือชื่อไว้อะไรเงี้ยแล้วต่อมาตกลงค่าเสียหายกันไม่ได้มีการทำบันทึกตกลงค่าเสียหายที่ครั้งที่สองปรากฏว่ามีการเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เอาคนตายนี่นะครับมาเป็นคนขับนะครับคนขับมาเป็นคนซ้อน นะครับแต่ว่าไอ้ที่ตกลง ทำบันทึกตกลงค่าเสียหายในครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้ฉีกทิ้งไป นะครับมันคามอยู่ในสำนวน พนักงานสอบสวนลงลายมือชื่อมาพ่อคนตายเซ็นชื่อมานะครับแล้วก็ไอ้ส่วนตัว ไอ้คนซ้อนที่อ้างว่าเป็นคนซ้อนก็ลงลายมือชื่อทั้งสองฉบับนะครับเพราะฉะนั้นเอกสารดังกล่าวนี้มันก็มัดอยู่ในตัวแล้วนะครับว่า มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อความในเอกสารพนักงานสอบสวนนี่อาจจะมีความผิด ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นะครับอาจจะมีความผิดฐานเพื่อช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ นะครับ ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 184 อาจจะผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 189 เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งก็ต้องหาว่ากระทำความผิด ซึ่งไม่ใช่ความผิดลหุโทษนะครับ เพื่อไม่ให้ต้องรับโทษ นะครับแล้วมาพบกันอีกทีนะครับว่าเขาน่าจะพูดเรื่องอะไรยังไงนะครับ